สวัสดีค่ะ แม่น้องวินนี่นะคะ จะมารีวิวหลักสูตรการอ่านภาษาอังกฤษของ I Can Read นะคะ เพื่อที่จะเป็นแนวทางให้กับผู้ปกครองที่กำลังเลือกหลักสูตรการอ่านภาษาอังกฤษณตอนนี้ในช่วงปิดเทอมนะคะ อันดับแรกเลยเนี่ย ถ้าถามว่าทำไมถึงอยากให้ลูกเรียนการอ่านนะคะ ลูกสาวเนี่ยอายุห้าขวบและกำลังขึ้นอนุบาลสามนะคะ ก็อยากให้เขาเริ่มอ่านหนังสือด้วยตัวของเขาเองได้ ไม่ต้องไปติดชะงักกับคำที่เขาไม่เคยเจอ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยให้ลูกอ่านนิทานค่ะ แล้วแม่อ่านนิทานให้ฟัง แล้วก็ลูกก็อ่านคำศัพท์ แล้วพักหลังมาเขาเริ่มหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านเอง แล้ว พอเจอคำที่เขาอ่านไม่เคยเจอมาก่อน เขาก็จะอ่านไม่ออกค่ะ ทีนี้แม่ก็เลยคิดว่า เอ๊ะ วิธีของ phonics เนี่ย อาจจะช่วยเจอคำศัพท์ที่เขาไม่เคยเจอ แต่เขาก็ยังอ่านได้ พอเขาอ่านเองด้วยตัวเขาเองหลายๆครั้ง เขาก็จะเข้าใจคำศัพท์นั้นด้วยตัวของเขาเองนะคะ ก็เลยมานึกถึงแล้วก็ให้ลูกไปประเมินค่ะ อยากรู้ว่าลูกอยู่เลเวลไหนนะคะ พอหลังประเมินจาก Teacher Stephanie แล้ว สามสิบ นาทีนะคะ หลังในการประเมินก็จะมีการอ่านออกเสียง การอ่านคำศัพท์ต่างๆ การอ่านคำที่มีจริงกับไม่มีจริงในภาษาอังกฤษ สามารถอ่านได้ไหมนะคะ ก็ได้เข้าเลเวล I Can Read one นะคะ วันนี้ก็เลยเลยลงเรียนแล้วก็ได้วันนี้ได้เป็นวันแรกที่ได้เรียนภาษาอังกฤษนะคะ กับ Teacher K นะคะ ขั้นตอนในการเรียนวันนี้เนี่ยอันดับแรกก็คือ Teacher ให้ออกเสียง phonics แบบสุ่มนะคะ ถามเด็กแต่ละคน ในห้องวันนี้มีสี่คนนะคะ รวมลูกสาวแล้วนะคะ สองก็คือตอบคำถาม ให้แต่ละคนนึกคำศัพท์ที่ขึ้นต้นด้วยแอะออกมา แต่ละคนก็ตอบ bat ant cat นะคะ แล้วขั้นตอนหลังจากนั้นก็ให้อ่านเรื่องราวค่ะ เป็น story สามเรื่อง และในแต่ละเรื่องเนี่ยก็มีคำถามให้คิดให้ตอบด้วย ก็ค่อยๆไปนะคะ พอเรียนไปชั่วโมงหนึ่งก็พัก สิบห้า นาที แล้วก็มาเรียนต่ออีกครึ่งชั่วโมง ทั้งหมดคือหนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ ข้อดีของการเรียนวันนี้ที่เห็นนะคะ คือลูกสาวได้เห็นและได้อ่านคำศัพท์เยอะมากๆนะคะ ตัวเองก็นั่งอยู่ด้วยตลอดเลย เพราะว่าต้องช่วย เพราะว่าเป็นการใช้ I Can Read ใช้โปรแกรมที่ต้องดาวน์โหลดลงมา แล้วก็จะเป็นอะไรที่มีการให้รางวัลด้วย มีการใช้ครั้งแรกเนี่ย ก็เลยคิดว่าเออเรานั่งกับลูกก่อนดีกว่านะคะ แล้วลูกสาวห้าขวบก็ยังอ่านช้าอยู่นะคะ ก็ต้องมีตัวช่วยนิดนึงนะคะ ข้อดีที่เห็นวันนี้เลยก็ ข้อที่สองนะคะ ก็คือพอลูกได้ฝึกอ่าน phonics แบบนี้เนี่ย ลูกได้เห็นคำศัพท์ที่ไม่เคยเจอเขาสามารถอ่านเองได้เลยนะคะ แล้วก็มีการบ้านให้ทำด้วยนะคะ มีหนังสือทางสถาบันก็ส่งหนังสือมาให้ แล้วก็ทำการบ้านทบทวนในเวลาหนึ่งอาทิตย์ที่ว่างไปนะคะ แล้วก็ทำการบ้านส่งฝึกการฝึกให้ลูกอ่านเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากเรียนแล้วก็มี learning report ด้วยนะคะ ในโปรแกรมที่เราดาวน์โหลดไว้เนี่ย ก็ดูการเติบโตของลูก ดูรายละเอียดว่ามีเราเข้าไปนั่งด้วยวันนี้ มี feedback จาก teacher ด้วยว่าความคิดเห็นของ teacher ว่าลูกเราเรียนเป็นยังไง แล้วก็มีหนังสือมาให้ฝึกอ่านด้วยค่ะ นะคะ ก็นี่ก็เป็นรีวิวสั้นๆนะคะ เกี่ยวกับการอ่านนะคะ ก็ หวังว่าจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะคะ ให้กับผู้ปกครองทุกท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ